สวัสดีค่ะ วันนี้คนเมืองลับแลซื้อขายที่ดินก็มีที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ หก ไร่ค่ะ วิวเขาติดถนนสองด้านนะคะ หน้ากว้างก็ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ในพื้นที่เราจะมีบ่อน้ำนะคะ และก็เจาะน้ำบาดาลไว้แล้วค่ะ ในพื้นที่เราปลูกผลไม้ไว้หลายชนิดค่ะ มะขามฝักใหญ่ ลำไยลิ้นจี่ กระท้อน และต้นสตอที่ออกผลแล้วนะคะ แปลงนี้เหมาะกับการปลูกบ้านพักตากอากาศและทำกะจุดกางเต็นท์ก็ได้ค่ะ การเดินทางก็เข้ามาจากเส้น สองสองสามห้า ผ่านเทศบาลมาก็ประมาณ แปด โลนะคะ หรือจะเข้ามาทางไมโอโซน จะมาถึงที่ก็ประมาณ เจ็ด โลค่ะ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ ที่ตั้งก็จะอยู่ที่บ้านวังไทรนะคะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ